อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้โอ้โหอยากชวนมาจังหวัดนครปฐมแล้วแวะนะคะชาบูชูนครชูนครปฐมนั่นเองอยู่มาแล้ว7 ปีตรงข้ามซอยราชวิถี 23 มาแล้วต้องแวะเพราะที่นี่เป็นชาบูบุฟเฟ่มี3ราคาไม่จำกัดเวลาเป็นราคาสุทธิเรียบร้อยแล้ว ฟังจากผู้จัดการร้านคุณเนลินยาธรรมพิบูลนาถโฟร์สวัสดีจ้า เต็มโต๊ะมากขนาดนี้จุดเด่นชาบูชูนครจังหวัดนครปฐมของเราเป็นยังไงจ๊ะ
ทางร้านของเรานะคะจะเปิดเป็นปีนี้ปีที่ 7 แล้วนะคะ ทางร้านจะเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลาค่ะ
ค่ะ
เมนูของเรานะคะจะมีให้เลือกมากกว่า 100 รายการเลยค่ะ ทุกราคานะคะจะเด็ดแล้วนะคะ
มี3ราคาบุฟเฟ่ชาบูชูนครไม่จำกัดเวลาสุทธิแล้วไม่มีบวกเบิกอะไรเพิ่มทั้งสิ้นไปฟังว่าน้ำซุปมีอะไรบ้าง
น้ำซุปของทางร้านจะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ จะมีเป็นน้ำต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของทางร้านเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำซุปต่อไปนะคะ จะเป็นหม่าล่าค่ะ จะเป็นแบบสดได้ค่ะ ไม่ชาลิ้นมากเกินไป น้ำซุปดำปลาโอนะคะ จะเป็นสูตรของทางร้านเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนน้ำใสนะคะ จะเป็นรสชาติกลมกล่อมค่ะ เนื้อสัตว์ของทางร้านนะคะ จะมีหลากหลายเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อโคขุนนะคะ ทางร้านจะมีเป็นสันคอเนื้อโคขุน เนื้อสะโพกโคขุน ริบอายโคขุน ใบพายโคขุนค่ะ ส่วนเนื้อออสเตรเลียนะคะ ของทางร้านจะมีเป็นสันคอออสเตรเลียและเสือร้องไห้ออสเตรเลียค่ะ
เหนือออสเลยนะจ๊ะ
ในส่วนของเนื้อหมูนะคะ ทางร้านจะมีเป็นสันคอหมูสไลด์3ชั้นสไลด์ค่ะ แล้วก็จะเป็น 3 ชั้นหมักงา หมูนุ่มหมักงา เบคอนลมควัน แล้วก็จะเป็นหมูเด้งตอกไข่ค่ะ ในส่วนของทะเลนะคะ ทางร้านจะมีเป็นหมึกบ้างนะคะ หมึกกล้วยนะคะ แล้วก็ไข่ปลาหมึกค่ะ หอยแมงภู่ หอยเชลล์ กุ้งเด้ง กุ้งแม่น้ำ แล้วก็ท้องปลาแซลมอนค่ะ
กุ้งแม่น้ำปกติโลนึงก็แพงแล้วอันนี้คุ้มมากแถมยังมีหอยเชลล์อีกนะคะกุ้งเด้งก็เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะนี่คีบให้ดูกุ้งเด้งน้ำจิ้มเป็นยังไงจ๊ะ
น้ำจิ้มของทางร้านจะมีทั้งหมด 4 แบบนะคะ จะมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ค่ะ
สดใหม่ทุกวันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำจิ้มพอนสึแล้วก็น้ำจิ้มงาค่ะ
ค่ะเครื่องดื่มเพียบเลย
ใช่ค่ะ
free flow ด้วยนะคะของอื่นยังมีกุ้งทอดเกี๊ยวซ่าทาโกยากิซูชิต่างๆยำสลัดครบหมดเลยมี3ราคาค่ะ
จะเริ่มต้นราคาที่ 269 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็น 299 และก็เป็น 369 ค่ะ
ลงท้ายด้วย9แน่นอนผู้ที่มารับประทานก้าวหน้าไปด้วยเพราะมันอิ่มท้องนะคะเปิดกี่โมง
วันธรรมดานะคะ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง 3 ทุ่มค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง 4 ทุ่มค่ะ
รีบแวะมาเลยไม่งั้นเขาไม่อยู่กับเรามาถึง7 ปีไม่ต้องถามเลยว่าต้องทานกี่ชั่วโมงเพราะไม่จำกัดเวลาคุ้มสุดคุ้มหรีดการันตีชาบูชูนครจังหวัดนครปฐมอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน ชาบูชูนคร ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมถนนราชวิถี ร้านอยู่ติดถนน ตรงข้ามซอยราชวิถี 23 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านชาบูชูนคร คือเซตนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆ และโปรโมชั่นเลิศเลิศผ่านช่องทางที่หรีดขึ้นให้ไว้นี้นะคะ add ไลน์กันเลยค่ะ อร่อยเลิศคุณหรีดนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีนะคะ